กะจะลองตามกระแสแต่ใช้ไปใช้มาเห็นผลจริง ฉันไปทุบยายน้องกระปุกชมพูมาใครที่เล่นในตอตอก็คือจะรู้อยู่แล้วว่าน้องอ่ะดังมากแค่ไหน อันนี้คือขึ้นกระปุกที่สองแล้วจ้ะเพราะว่ากระปุกแรกเนี่ยหมดไปเพราะการตลาดส่วนกระปุกที่สองเนี่ยบอกเลยว่าอยากให้มันเห็นแบบชัดๆแล้วด้วยความอยากลองอะเนาะกลิ่นนางหอมขนลุกเขาบอกว่าเทคนิคนะใช้ทุกครั้งหลังอาบน้ำเดียนก็คือใช้แบบนี้จ้ะทุกวันตั้งแต่กระปุกแรกอันนี้คือขึ้นกระปุกสองแล้วงงกับผิวตัวเองมากคือมันคนละเฉดแล้วอะอันนี้คือทารองพื้นนะแล้วนี่คือทาแค่น้องจ้ะคือตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าควรจะเสียใจหรือว่าควรจะดีใจดีครีมหน้าก็คือต้องเข้าแล้วมะเพราะว่าผิวมันขาวแบบ คนละเฉดอะขออวยนอนเจ้าเบ้งเลยแล้วกันว่าน้องขาวไม่จกตาจ่ายเงินได้ไม่เสียเงินฟรี ไปค่ะไปตุนน้อง